สวัสดีค่ะ ต้นไม้นะคะก็จะมีสีเขียวให้ความสดชื่นรื่นรมนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติ แต่ก็ควรจะเพิ่มสีสันนะคะ แต่ที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบความเรียบง่ายนะคะ ไม่ชอบสีที่ฉูดฉาดนะคะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำต้นไม้ที่เราปลูก สีขาวมีกลิ่นหอมบริสุทธิ์นะคะ ไปด้วยที่บ้าน 5 ต้นค่ะ ต้นแรกนะคะก็คือมะลิฉัตรพิกุลค่ะ มะลิฉัตรพิกุลนะคะ ดอกก็จะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ กลีบดอกของเขาก็จะซ้อนเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นก็สามารถดึงแยกออกจากกันเป็นชั้นได้คล้ายๆฉัตรนะคะ ดอกมีขนาดเล็กแล้วก็แหลมเรียวนะคะ ดูคล้ายๆดอกพิกุล จึงเป็นที่มาของชื่อมะลิฉัตรพิกุลนั่นเองค่ะ มะลิฉัตรพิกุลนะคะ ก็เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ จึงสามารถปลูกไว้ในกระถางได้อย่างดี หรือจะปลูกลงดินก็ได้ก็ยิ่งโตเร็วนะคะ ปลูกง่าย แล้วก็ปลูกได้ทั้งกลางแจ้ง แล้วก็ที่แดดรำไรเลยค่ะ สามารถปลูกใน คอนโดได้นะคะ ในที่ที่แสงแดดครึ่งวัน แล้วก็ปลูกได้อย่างสบายเลยค่ะ แต่ถ้าได้รับแสงแดดเต็มวันก็จะออกดอกดกมากนะคะ และใครนะคะที่ชอบมะลิดอกเล็กๆน่ารักดอกมีกลิ่นหอมชื่นใจตลอดวัน ออกดอกได้ทั้งปีรับรองว่ามะลิฉัตรพิกุลไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยค่ะ และต้นต่อมานะคะก็คือต้นโมกนั่นเองค่ะ ต้นโมกเนี่ยก็มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยของเราเองนะคะ มีดอกสีขาวออกตามซอกใบมีความฟ่างนะคะ ประมาณ2เซนติเมตร มีกลิ่นหอมเย็นนะคะ โดยจะส่งกลิ่นหอมแรงตอนหัวตอนค่ำมากกว่าตอนกลางวันนะคะ หากเป็นดอกชั้นเดียวก็จะเรียกว่าโมกลา แต่ถ้าหากมีกลีบดอกหลายชั้นก็จะเรียกว่าโมกซ้อน แล้วก็สามารถออกดอกได้ทั้งปีนะคะ แต่จะออกดอกเยอะเป็นพิเศษในช่วงฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ต้นโมกนะคะก็ถือเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ ที่นิยมปลูกกันนะคะ ในอดีตเชื่อกันว่าจะทำให้เกิดความสุข พร้อมทั้งยังช่วยปัดเป่าและป้องกันสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้มาทำร้ายคนในบ้านได้อีกด้วยนะคะ หาก จะให้ดีเนี่ยควรปลูกไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็ปลูกในวันเสาร์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ และต้นต่อมานะคะก็คือแก้วพวงดวงใจนี่เองค่ะ แก้วพวงดวงใจนะคะ ก็เป็นลูกผสมกับระหว่างแก้วแคะผสมกับแก้วหิมาลัย จากนั้นก็จะนำลูกผสมไปผสมกับแก้วไทยปกตินะคะ เพื่อแก้ปัญหาการติดเม็ดง่ายทำให้ ช่อไม่สวยนะคะ ตอนนี้แก้วพวงดวงใจก็จะเป็นออกเป็นพวงใหญ่แล้วก็ติดลูกน้อยนะคะ แก้วพวงดวงใจเนี่ยดอกเขาก็จะมีกลิ่นหอมอบอวลไปไกล โดยเฉพาะช่วง ค่ำถึงช่วงเช้านะคะ ใครที่ชอบ ความหอมของดอกแก้วไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ นอกจากดอกสวยแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมใบก็สวยไม่แพ้กันค่ะ ใบของเขาก็จะมันเงาสวยงามมากนะคะ กิ่งก้านเป็นพุ่มไม่สูงเก้งก้างค่ะ เหมาะกับเราจะปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งได้ตามสถานที่ต่างๆ แล้วปลูกลงดินด้วยรับรองว่าเป็นพุ่มใหญ่ พุ่มสวยแน่นอน ความสูงก็ประมาณไม่เกิน 2 เมตรนะคะ หากอยากให้ต้นเตี้ยก็สามารถ ตัดแต่งได้ แล้วก็สามารถปลูกในกระถางก็คุมได้ง่ายค่ะ ออกดอกดกไม่แพ้ลงดินนะคะ เลี้ยงง่าย ไม่ยากเย็นอะไรเพียงรดน้ำใส่ปุ๋ยคอก เดือนละครั้งหนึ่งนะคะ เท่านั้นแก้วพวงดวงใจก็ยังเป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีศัตรูหรือเพี้ยเหมาะสำหรับท่านที่ชอบไม้ที่ดูแลง่ายๆไม่ยุ่งยาก สรุปคือแก้วพวงดวงใจเนี่ยดูแลง่ายนั่นเองค่ะ และต้นต่อมานะคะก็ต้นพุทธชาติค่ะ หรือบูหงาป่าหงันนะคะ ก็เป็นพันไม้ พุ่มรอเลื้อยนะคะ คือเวลาปลูกเจริญเป็นพุ่มก็ได้ หรือจะ เมื่อเขาไปพักพิงกับอะไรก็จะกลายเป็นไม้เลื้อยนะคะ เวลามีดอกเนี่ยดอกเขาก็จะเป็นช่อน้อยๆเต็มต้นนะคะ สีขาวบริสุทธิ์ ดอกนั้นก็จะบานแต่เวลาเย็นแล้วก็จะส่งกลิ่นหอมนะคะ ไปเรื่อยไปตลอดคืนตลอดวันจนกระทั่งโรยเลยค่ะ กลิ่นของเขานะคะหอมแรงมาก หอมเย็นๆส่งกลิ่นไปได้ไกลๆนะคะ พันไม้หอมชนิดนี้ปลูกง่ายชอบแดด เวลาปลูกเนี่ยใช้กิ่งปักชำหรือตอนก็ได้นะคะ พุทธชาตินะคะเป็นพันไม้วงวานเดียวกับมะลิพบในอินเดียตอนใต้ศรีลังกาแล้วก็ เอเชียนะคะ เขตร้อน ดอกเขามีลักษณะคล้ายๆคลึงกับมะลิลานะคะ แต่ขนาดเขามีดอกที่เล็กกว่า แล้วก็ออกดอก เป็นช่อโปร่งๆนะคะ ที่ปลายกิ่ง นอกจากจะปลูกไว้ประดับ เป็นซุ้มแล้วนะคะ ดอกเขาก็ยังนิยมมาใช้ร้อยมาลัยหรือประดิษฐ์เป็นรูปสัตว์เล็กๆต่างๆค่ะ และต้นสุดท้ายนะคะก็คือพุทธซ้อนนั่นเองค่ะ พุทธซ้อนนะคะก็เป็น พืชสมุนไพรนะคะที่มีดอกสีขาวสวยนะคะ มีกลีบซ้อนเป็นชั้น มีกลิ่นหอมสดชื่นนะคะ คนส่วนใหญ่ก็นิยมมาปลูกประดับบ้านนะคะ แถมยัง สามารถนำมาร้อยมาลัยบูชาพระได้ และพุทธซ้อนนะคะก็ยังเป็นต้นไม้ที่มีความเป็นมงคลเหมือนกับต้นพุทธนะคะ ว่ากันว่าหากปลูกไว้ติดบ้านนะคะ จะช่วยให้มีความเจริญมั่นคงเนื่องจากคำว่าพุทธนั้นหมายถึงความสมบูรณ์และก็แข็งแรง ยิ่งไปฝ่านั้นนะคะ ยังสื่อถึงความบริสุทธิ์เนื่องจากดอกพุทธซ้อนเนี่ยมีสีขาวสะอาดแล้วก็บานใหญ่ค่ะ โดยเคล็ดลับ ความมงคลเกี่ยวกับต้นพุดหรือพุดซ้อนนะคะ แนะนำให้ปลูกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือที่สำคัญนะคะ ควรปลูกวันเสาร์แล้วก็ให้ผู้ชายเป็นคนปลูกค่ะ ต้นพุดซ้อนนะคะ เจริญเติบโตค่อนข้างช้าชอบดินร่วนที่อุดมสมบูรณ์ระบายน้ำดีนะคะ ชอบแดดจัดหรือแดดเต็มวันค่ะ ก็ต้นพุดซ้อนนะคะ มีความแข็งแรงทนทานต่อโรคแมลง ดีค่ะ เพลี้ยอาจจะมีกวนใจบ้าง แต่ก็สามารถป้องกันได้นะคะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หวังว่าคนที่ชื่นชอบดอกไม้สีขาว แล้วก็มีกลิ่นหอมคงต้องหลงรักพุดซ้อนแน่นอนนะคะ แถมสวยงามมีกลิ่นหอมปลูกง่ายดูแลก็ไม่ยากนะคะ เอาละค่ะวันนี้เราก็มาแนะนำ ดอกไม้หอมสีขาว 5 ต้นที่เราปลูกในสวนเรานะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองหามาปลูกนะคะ วันนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ